บารมีมีไว้ให้เราสร้างพี่น้องคนเราเกิดมา ไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะสวย ไม่ได้จะเกิดมาเพื่อจะรวย แต่การเกิดของมนุษย์แต่ละชาติ นะครับเป็นการเกิดมาเพื่อสร้างบารมี บรมครูของเราคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสร้างบารมีมาก่อนแล้ว นะครับในทุกภพทุกชาติพระองค์เกิดเป็นสัตว์ท่านก็ได้เป็นเป็นต้นไม้ก็ได้เป็น นะครับเป็นเต่าเป็นอะไรเป็นปลาก็ได้เป็นมาแล้ว มากกว่า500ชาติทีเดียว นะครับ พระองค์เกิดมาเพื่อสร้างมนุษย์เกิดมาเพื่อสร้าง เทวดาเกิดมาเพื่อเสวย สัตว์นรกเกิดมาเพื่อชดใช้ นะครับท่านทั้งหลายที่เดินทางมาวันนี้ก็คือมาสร้าง นะครับ มาจากกรุงเทพเมืองคนพุทธมณฑลแดนไกล นะครับก็ได้มาถึงสถานลานวัดแห่งนี้จากทางนครราชสีมา นะครับในเครือบริษัท รีไซเคิล สถานีรีไซเคิลวงพนิช นะครับจากนครราชสีมาก็มา ทั้งพนักงานทั้งชาวบ้านทางสีคิ้วนะครับ แล้วก็จากปราจีนบุรี ทั้งพนักงานบริษัททั้งชาวบ้านก็มากัน นะครับอันนี้ที่เราได้มาพบกันตรงนี้ถามว่ามาอะไรเพราะอะไรทำไม นะครับ บุญแท้ๆนะครับให้มาพบกัน บุญนี่แหละบุญนำพา ถ้าไม่มีบุญก็คงไม่ได้มาพบกัน นะครับโดยเฉพาะบุญยกยอดช่อฟ้านี่ผู้ที่เคยร่วมกันสร้างมาแล้วตั้งแต่ปางก่อนเนี่ย จึงได้มาพบกัน กินบุญหอมทวนลม นะครับบุญนำพา โดยสื่อบุญประธานบุญผู้นำบุญ นะครับก็คือคุณอิทธิกร นะครับเนี่ยท่านเป็นสื่อทานสะพานบุญแท้ๆเลย นะครับเป็นสื่อทานเป็นสะพานบุญนะครับคุณอิทธิกรศรีจันบานเนี่ย นะครับ ผูกผ้าเอาแม่จัดผ้าให้เจ้าภาพทำบุญด้วย มีแผ่นทองด้วยท่านพระอาจารย์ มีทองคำด้วย บุญนะครับในบุญพามาแท้ๆเลย นะครับที่เรามาพบกันตรงนี้ก็เพราะว่าบุญ มีจุดศูนย์กลางว่าบุญก็มานะครับปรารถนาอยากจะสร้างบุญ ได้มาทำบุญบุญนำพาวาสนานำส่งบุญนำพาให้ได้มาพบกัน นะครับ คนเราทุกคนก็อาศัยบุญอันนี้เป็นแผ่นทองคำแผ่นทองคำครับอันนี้ทองคำแท้นะครับ เอามาให้ปิด เลยนะครับ ปิดเลยครับ บุญพามานะครับบุญแท้ๆเลย นะฮะที่ทำให้เรามาพบกันกลิ่นบุญนี่หอมทวนลม ไม่เหมือนกลิ่นดอกไม้ กลิ่นดอกไม้นี่หอมไปตามลม นะครับลมพัดลงใต้ก็หอมใต้ลมพัดไปเหนือก็หอมเหนือ แต่กลิ่นบุญนี่หอมไปทวนลม ดังสุภาษิตนักปราชญ์ราชบัณฑิตท่านประพันธ์เอาไว้ อันที่จริงหอมสิ่งคือดอกไม้หอมแต่ไปตามลมไม่หอม ไปตามลมไม่ไกลสถาน หอมประทินกลิ่นเก่าของสินทานย่อมแผ่ซ่อนหอมหวนไปทวนลม อันหนึ่งดอกเส้งเทียนไทยหงอนไก่ชบาพวงบุผางามงดสดสีสม แต่ไร้กลิ่นสิ้นดีที่จะชมก็ทิ้งถมอยู่ใต้ต้นคนไม่จง นะครับหอมไปตามลมคือกลิ่นบุญ บุญเป็นเงาตามตัวไปทั่วทิศพี่น้องเอ๋ยบุญเป็นมิตรติดตามทุกยามค่ำบุญเป็นทางสืบส่งจงรีบทำบุญจะนำให้สุขทุกเวลา บุญจะเป็นปัจจัยให้ร่ำรวยบุญจะช่วยชูใจให้อาหาร บุญจะทำให้ยืนยงชีพของนั้นบุญเท่านั้นจะพิพัฒน์สวัสดี
ครับพี่น้องอยู่ทางในบ้านนะครับเด้อตั้งแต่รถ ไอ้คอนวอยมากกับเต็มแล้วครับเดินศาลานี่ คันออกมาซาสิบ่เห็นรถหลายเด้อครับ กรรมการเพิ่นสิไล่ออกไปก่อน ขวัญดาราของแท้นั่นมาแล้วเด้อครับเด้อ มื้อวานมื้อก่อนตั้งแต่มื้อเตรียมงานมามีแต่ขวัญมีแต่แนวอื่นดารา อ้าวครับขวัญดาราพากันไปกินข้าวกันเด้อ ครับขวัญดาราที่มานำนี่ล่ะในทีมงานนี่ไปกินข้าวกันเด้อครับเด้อเดี๋ยวก็เสียว่ามาบ่ได้กินข้าว พากันไปกินข้าวกันเด้อครับเด้อคณะขวัญดาราครับ คอนวอยของขวัญดาราไปกินข้าวอยู่หลังครัวเด้อครับเด้อ หรือว่าเอาว่าหนึ่งกินเองอยู่กับหนึ่ง ก็บ่เป็นหยัง บ่ได้เอามาก็ไปกินน้ำแม่ครัวครับทั้งหลังครัว ว่าทั้งหลังโบสถ์
ถิ่นแดนอีสานบ้านโนนสำราญติดเขตชายแดนผู้คนมากันเนืองแน่นมากราบองค์พุทธชินราช ญาติธรรมทั่วไป มารวมน้ำใจทำบุญไม่ขาดมากราบองค์พุทธชินราชที่อุโบสถแบบพระราชทาน พวกเราทุกคน ล้วนมีจิตใจชื่นบานเมื่อมีองค์พระประธานเอาไว้ให้ลูกหลานกราบไหว้ภายหน้า ผู้คนใกล้ไกลก็จะได้มากราบไหว้บูชาผู้บ่าวสาวเคียงคู่กันมาให้คำสัญญาต่อหน้าพระประธาน โนนสำราญสมเป็นถิ่นสามัคคีทุกคนมาสร้างความดี อย่าได้มีความทุกข์อัน ใด ถ้าใครได้กราบองค์พุทธินราชจะสำบายใจ ทุกคนจะมีสุขและปลอดภัยถ้าได้ไปกราบ พระประธาน ให้ชาวโนนสำราญมาร่วมงานบุญด้วยกันเมื่อทางวัดมีงานสำคัญให้มาร่วมกันทำบุญ ไปกราบหลวงปู่ทวดขอพรให้มาค้ำจุนลูกหลานที่มาทำบุญเอาไว้เป็นทุน ในภายภาคหน้า โนนสำราญสมเป็นถิ่นสามัคคีทุกคนมาสร้างความดี อย่าได้มีความทุกข์อันใด ถ้าใครได้กราบองค์พุทธินราชจะสบายใจ ทุกคนจะมีสุขและปลอดภัยถ้าได้ไปกราบองค์พระประธาน ให้ชาวโนนสำราญมารวมงานบุญด้วยกันเมื่อทางวัดมีงานสำคัญให้มารวมกันทำบุญ ไปกราบหลวงปู่ทวดขอพรให้มาค้ำจุนลูกหลานที่มาทำบุญเอาไว้เป็นทุนในภายภาคหน้า
ดังปาฏิหาริย์วัดโนนสำราญนั้นไม่เคยมีคุณอิทธิกรศรีจันบาลคนนี้ท่านเอื้ออารีมีใจศรัทธา มอบหลวงปู่ทวดวันที่ 21 เดือนมีนา พ.ศ. 25 ท่านนำมาประดิษฐาน ต่อมาไม่นานได้รับโครงการแบบโบสถ์เข้ามา ไกลๆรู้ไปทั่วลา ว่าโบสถ์พระราชทาน งานกฐินบุญใหญ่ศรัทธาหลั่งไหลร่วมบุญช่วยสร้าง วัดเราก็สมหวังจึงได้มีโบสถ์ตั้งแต่นั้นมา รวมเททองหล่อพระประธานพุทธชินราช พี่น้องพร้อมกันประกาศชื่นใจสามครั้งกันอย่างพร้อมเพรียง มหาโพธิ์ต้นใหญ่หน้าโบสถ์เปรียวใบ เรื่องเรือง รู้กันทั่วทุกมุมเมืองตั้งจิตอธิษฐาน บนบาน ขอพรหลวงปู่ทวดเชิญมากราบนมัสการอีกทั้งโบสถ์พระราชทานองค์พระประธานพุทธชินราช กุศลนั้นยิ่งใหญ่ หลอมดวงใจให้เป็นเดียวกัน ให้วัดโนนสำราญเรื่องชื่อลือขานกันไปทั่วแดน รวมเททองหล่อพระประธานพุทธชินราช พี่น้องพร้อมกันประกาศชื่นใจสามครั้งกันอย่างพร้อมเพรียง มหาโพธิ์ต้นใหญ่หน้าโบสถ์พลิ้วใบ เรื่องเรือง รู้กันทั่วทุกมุมเมืองตั้งจิตอธิษฐานบนบาน ขอพรหลวงปู่ทวดเชิญมากราบนมัสการอีกทั้งโบสถ์พระราชทานองค์พระประธานพุทธชินราช กุศลนั้นยิ่งใหญ่ หลอมดวงใจให้เป็นเดียวกัน ให้วัดโนนสำราญเรื่องชื่อลือขาน กันไปทั่วแดน